สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เอาล่ะ โดนแน่ คุณตำรวจบอกแล้ว อย่าให้แอดมินลงคลิปอีก ไม่งั้นเจอคัดค้านประกันตัวแน่ๆ เสียงไม่เหมือนคนเมานะคะ เสียงไอ้ยาก็ปราเปรง ร้องไห้ก็ร้องออกมาเหอะเต หรือชินแล้วกับการถูกจับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นอนคุก นั่งใต้ถุนศาล
ตอนนี้มาดามสบายดีค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ พอดีดื่มเยอะไปหน่อยนึงน็อกค่ะ แล้วก็ไลฟ์สดยังไม่ได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่จะไลฟ์สดขึ้นทันทีเลยนะคะมาดามไลฟ์สดยังไม่ได้ช่วงนี้เพราะแก๊งลูกอมคอฟฟี่มาดามหนักเลยค่ะตอนนี้กระดิกไม่ได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงมาดามไลฟ์สดยังไม่ได้ช่วงนี้เพราะแก๊งลูกอมคอฟฟี่มาดามหนักเลยค่ะตอนนี้กระดิกไม่ได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงทุกคนสบายดีนะคะตอนนี้มาดามกำลังโดนจับสัญญาณนะคะไลฟ์สดไม่ได้ ตอนนี้มาดามสบายดีค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ พอดีดื่มเยอะไปหน่อยนึงน็อกค่ะ แล้วก็ไลฟ์สดยังไม่ได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่จะไลฟ์สดขึ้นทันทีเลยนะคะมาดามไลฟ์สดยังไม่ได้ช่วงนี้เพราะแก๊งลูกอมคอฟฟี่มาดามหนักเลยค่ะตอนนี้กระดิกไม่ได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงมาดามไลฟ์สดยังไม่ได้ช่วงนี้เพราะแก๊งลูกอมคอฟฟี่มาดามหนักเลยค่ะตอนนี้กระดิกไม่ได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงทุกคนสบายดีนะคะตอนนี้มาดามกำลังโดนจับสัญญาณนะคะไลฟ์สดไม่ได้
หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตอนนี้ทนายโนบิทำเรื่องคัดค้านประกันตัวอยู่ แล้วเห็นว่า จะมีอายัดตัวไปคดีที่อุดรต่อเห็นว่ามีหลายคนจองตัวทนายแก่ไร้คุยกับตั้มผู้ก่อการดีเมื่อกี้ค่ะป้าผมแอบไปกลุ่มมันมา FC เข้ามาให้กำลังใจใหญ่เลยฮ่าฮ่าฮ่า เราก็ไปแอบส่องมาเหมือนกันค่ะ ผมว่า จะเม้นว่าไร้สดหน่อยครับมาดาม FC อยากเห็นฮ่าฮ่าฮ่า ไปแอบดูมาเหมือนกัน มีการบอกว่า หายป่วย ไวๆนะคะมาดามว่างั้น งงเลยฮ่าฮ่าฮ่า เม้นแรงไม่ได้เจอบล็อกแน่ ขอให้ป่วยตลอดไป ยาวๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า กลุ่มไหนคะ อยากเข้าไปส่องด้วย อ้าวหาเรื่องนะเต้นะ อุตา ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ยังไม่หยุด ก็ให้ไปสุดที่เรือนจำนะเต้นะ อ้าว ลาเต้ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานซะแล้ว อ้าวอ้าวแท้ให้สุด เดี๋ยวขำไม่ออก พูดเหมือนพรายกระซิบใต้น้ำ เย้ย หมาดำ ปลุกความตอแหล ในตัวคุณฮ่าฮ่าฮ่า ป้ายานบานตะไทย ก็ได้ยังมีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยมีข้อความว่า ส่งผู้ต้องหาตามหมายจับส่งศาลจังหวัดพัทยาแล้ว ท่านสารวัตรสำราญพลอยแหวน หัวหน้าชุดจับกุม ผู้ต้องหาตามหมายจับให้สัมภาษณ์ ว่าเสร็จภารกิจแล้ว ทว่า ภารกิจ ของเราทุกคนในการขอบคุณ สารวัตรและทีมเจ้าหน้าที่ทุกคนในชุดจับกุม ใจถึงพึ่งได้ ยังไม่จบสิ้น หลังจากที่ติดตามมานาน ในที่สุดสารวัตรสำราญก็มอบของขวัญคริสต์มาส ควบส่งท้ายปีเก่า ให้กับพวกเรา และปวงชนชาวไทย ด้วยการติดตามซุ่มสะกดรอยและเข้าจับกลุ่มมิจฉาชีพหนีหมายจับตัวโยง อย่างมาดามลาเต้ได้ เป็นภารกิจที่ไม่ง่ายนัก เพราะการเชื่อมโยงลาเต้ กับศศิพร หรือปานนาคมีอุปสรรค นานับประการ เพราะการปกปิดตัวตนด้วยหน้ากากของลาเต้ และคนที่เคยเห็นหน้าทุกวัน ต่างปิดปากเงียบ การทำงานครั้งนี้ สารวัตรจึงต้องประสานกับหลายหน่วยงาน และสายสืบที่ติดตามลาเต้หรืออีเกตมานาน จนมีภาพหลุดต่างๆมายืนยันว่า น่าเชื่อ ว่าจะเป็นคนคนเดียวกัน ความสำเร็จครั้งนี้ จะไม่เกิดขึ้นหากชุดจับกุมนำโดยสารวัตรสำราญไม่มีความมุ่งมั่นในการพิทักษ์สันติ ให้แก่ราษฎร ไม่เงี่ยหูฟังเสียงร้องเรียนเล็กๆของประชาชนอีฉันในนามรูหลวมเฮ้ยบุรันขอกราบขอบพระคุณสารวัตรและทีมงานณที่นี้ ที่ฟังเสียงร้องเรียนของพวกเรา ที่ใส่ใจกับความทุกข์ร้อนของประชาชน ขอบคุณจากใจ หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทีมงานทุกภาคส่วน ทุกๆคนด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณท่านและทีมงานตำรวจทุกนาย รวมถึงทีมงานป้ายานป้ากอยหนูวิง และอีกหลายท่านที่ได้ร่วมมือร่วมใจ จับกลุ่มมิจฉาชีพในครั้งนี้ค่ะ ตำรวจยังเป็นที่พึ่งของประชาชนได้จริงๆค่ะ เราโชคดีที่เจอตำรวจดีๆส่วนคนที่ช่วยปกปิดมิจฉาชีพก็ขอให้เวรกรรมทำงานละกันนะคะ ขอบคุณท่านสารวัตรและทีมงานนะคะ เป็นของขวัญส่งท้ายปีที่ดีมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ สารวัตรถามว่าคุณบุหลัน คุณรูรวม คุณบัวกรันคือใครครับ หนูบอกไปแล้ว คนเดียวกันค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า รู้ตนสารวัตรเลย คงจะมึนกับขบวนการ ล่าอีเกต วึงวึงมันควรจะเป็นความลับที่ป้าต้องรู้ไหม ป้าจะรู้ไหมว่าเราแอบขำกันกากาก ขอบคุณทุกท่านค่ะ กราบขอบพระคุณท่านสารวัตรผู้ที่เกี่ยวข้อง ทำให้งานนี้สำเร็จด้วยค่ะ ขอบคุณทีมงานทุกท่านและป้าบุรัน และทีมงานนะคะ เอ็นดูในฉายาป้าคุณรูหลวมพนา ขอปรบมือดังๆกับผลงาน ให้ทุกๆท่าน ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ สารวัตรหล่อทะลุแมสมาเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณท่านสารวัตรและทีมงานทุกคนที่ช่วยกำจัดมิจฉาชีพได้อีกหนึ่งคนค่ะ ไอยา สารวัตรหล่อจัง ขนาดปิดหน้านะคะ ยังดูหล่อเลย อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ